ผู้ว่าเชียงใหม่รุดรับผู้บาดเจ็บ และบัญชาการเหตุการณ์ณโรงพยาบาลจอมทอง หลังเกิดเหตุรถรับส่งเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าตกดอยบ้านห้วยขนุน สั่งเฮลิคอปเตอร์ standby ส่งผู้บาดเจ็บสีแดงรักษาในเมือง หากเกินขีดความสามารถโรงพยาบาลจอมทอง เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกานายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เดินทางมาโรงพยาบาลจอมทอง เพื่อรอรับเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าที่ประสบอุบัติเหตุรถรับส่งตกดอยบ้านห้วยขนุนอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ และอยู่บัญชาการเหตุการณ์ พร้อมสั่ง standby เฮลิคอปเตอร์เพื่อเตรียมพร้อมนำผู้บาดเจ็บอาการสีแดงที่อาจจะเกินขีดความสามารถของโรงพยาบาลจอมทองนำส่งโรงพยาบาลนครพิงค์ในตัวเมืองเชียงใหม่ในทันที สำหรับผู้บาดเจ็บอาการสีแดงสามรายและสีเหลืองหกรายขณะนี้นำส่งโรงพยาบาลจอมทองส่วนผู้บาดเจ็บอาการสีเขียวห้ารายส่งโรงพยาบาลดอยหล่อแล้ว ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน
เราได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าที่เดินทางเป็นหมู่คณะ รถของ เทศบาลตำบลดอยแก้ว อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ที่จะ ลำเลียงเจ้าหน้าที่ขึ้นไปตามจุดที่ได้รับแจ้งว่ามีฮอตสปอตเกิดขึ้นเพื่อไปดับไฟ ระหว่างทางก็ เกิดอุบัติเหตุเนื่องจากเป็นพื้นที่เส้นทางที่อันตรายอยู่แล้วนะครับ ตก ดอยตกเขาตกเหวเลยฮะ ลึก สิบถึงยี่สิบ เมตรหลังจากได้รับแจ้งก็เราได้ส่งชุด อี เอ็ม เอส แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยของโรงพยาบาลจอมทองและ ท้องถิ่นต่างๆเนี่ยเข้าไปชาร์จเพื่อที่จะ นำคนเจ็บขึ้นมาจาก ขุมเหวนะครับ ก็ณขณะนี้ นำผู้บาดเจ็บขึ้นมาได้ทั้งสิบสี่คนแล้วแม้ในระหว่างที่เรานำผู้บาดเจ็บขึ้นมาจะมีข้อมูลว่า มีคนเจ็บอีกบางคนที่เอาขึ้นไม่ได้เราก็ได้สั่งให้เฮลิคอปเตอร์กู้ภัยของปภซึ่ง standby อยู่ในพื้นที่เนี่ยเข้ามาเพื่อเตรียมพร้อมทั้งนักกู้ภัยเนี่ยขึ้นเอาไว้ดึงขึ้นนะครับณขณะนี้ นำทั้งสิบสี่คนขึ้นมาที่จุดคัดกรองหน้าที่เกิดเหตุแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการคัดแยกเป็นผู้บาดเจ็บสีแดง สีเหลืองแล้วก็สีเขียว สีแดงเนี่ยตอนนี้สามรายนำส่งโรงพยาบาลจอมทอง ถึงแล้วนะครับผมอยู่ที่โรงพยาบาลจอมทองมาคอยอำนวยความสะดวกในเรื่องของการจัดการ แล้วก็ให้คุณหมอประเมินต่อเบื้องต้นว่าสีแดงยังคงเป็นสีแดงหรืออาการหนักกว่านั้นที่จำเป็นต้องส่งต่อ ยังโรงพยาบาลนครพิงค์ซึ่งเป็นโรงพยาบาลศูนย์ของเชียงใหม่ในตัวเมืองก็ให้คุณหมอตัดสินใจว่าจะส่งโดยรถพยาบาลของโรงพยาบาลจอมทองเองหรือจะใช้เฮลิคอปเตอร์ซึ่งตอนนี้ให้ทางเฮลิคอปเตอร์ของปภและทสเนี่ยพร้อมที่จะ รับผู้ป่วยอาการสีแดงจำเป็นต้องส่งต่อ ส่งต่อโดยเร็วเพื่อให้การรักษาทันท่วงที
บริษัทซันสวิตจำกัด มหาชน หรือซันนำพนักงานปลูกต้นไม้ ในกิจกรรมปลูกต้นไม้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มพื้นที่สีเขียว และเป็นไปตามแนวทางการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ เอส ดี จี เอส เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริษัทซันสวิตจำกัด มหาชน นายองค์อาจกิติคุณชัย ประธานกรรมการบริหารกล่าวว่าซันจัดกิจกรรมการปลูกต้นไม้ประจำปีในองค์กรอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลามากกว่า สิบ ปีสร้างการมีส่วนร่วมของพนักงานในขับเคลื่อนแนวความยั่งยืน โดยการปลูกไม้ยืนต้นในพื้นที่บริษัทเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวสร้างร่มเงาดักจับฝุ่น และมลพิษในอากาศและมีส่วนช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลดโลกร้อน เพื่อปลูกฝังให้พนักงานอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและมีความรับผิดชอบต่อสังคมที่อยู่ร่วมกันซึ่งสอดคล้องกับนโยบายดำเนินธุรกิจด้วยความรับผิดชอบต่อสังคมและคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมสังคมชุมชนโดยรอบอย่างยั่งยืน ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษนายแพทย์บรรณกิจโลจนาภิวัฒน์คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิดการปฐมนิเทศนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ สาม คณะแพทยศาสตร์ มช ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีรองศาสตราจารย์แพทย์หญิง ประภาพรสุประเสริฐรองคณบดีคณะแพทยศาสตร์ มช กล่าวรายงานว่าวัตถุประสงค์การจัดงานและร่วมเป็นวิทยากร พร้อมด้วยคณาจารย์และบุคลากร ด้านการศึกษาในวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องเรียนชั้น สี่ อาคารราชนครินทร์คณะแพทยศาสตร์ มช วันจันทร์ที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กัสซันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ท เวลาเที่ยงถึง ห้าโมงเย็น คุณฟ้าพรหมพรอิ่มจิต เมตตาผู้บริหารระดับสูง เป็นประธานและลงแข่งกอล์ฟเองงาน ฟ้ากัสซันเลดี้แชมเปี้ยนชิพแมตช์ สองทับหก ที่สนามกัสซันขุนตาลวัตถุประสงค์ต้องการพัฒนาศักยภาพสตรีไทย ให้เท่าเทียมกับชายในกีฬากอล์ฟ และใช้กอล์ฟเป็นกีฬาออกกำลังกายที่เดินตีได้จนอายุ แปดสิบ ปีเป็นการฝึกฝนสมาธิและความเชื่อสัตย์ในตัวเองและต้องการพัฒนาศักยภาพแคดดี้ทั้งสามสนามให้ตีกอล์ฟเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ลูกค้าเชื่อใจแคดดี้ เรามีแคดดี้กัสซันมีศักยภาพแบบสูงสุด ใน ห้า ชั่วโมงที่อยู่กับลูกค้า และช่วงนี้แดดร้อนแขกน้อย และปัญหาแตกตื่นกลัวหมอกควันกลัว พี เอ็ม สองจุดห้า ลูกค้าหายหมด จึงลงตีเอง และให้รู้ว่าปีนี้ กัสซันขุนตาลหมอกควันน้อยกว่าทุกๆปี ลมเย็นมาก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 ตีครบเก้าหลุมสบายสบายไม่มีกลิ่นควันไฟเหมือนทุกๆปีเลยหญ้าเขียวสนามสวยกรีนวิ่งชิว มีความสุขสบายสบายสไตล์ฟ้ากัส
สามพร้อมค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันจันทร์ที่ หก นะคะ คุณฟ้านำแข่งกอล์ฟฟ้ากัสซาเลดี้แชมเปี้ยนชิพแมตช์ที่ สอง ค่ะ ตอนนี้หลุมหนึ่งนะคะ พาร์สี่คุณฟ้าได้ double bogey นะคะ เสร็จแล้วก็มาถ่ายรูปกับดอกไม้สวยๆ ดอกหางนกยูงสีทองนะคะกำลังออกดอกสวยงามนะคะ มีที่เดียวนะคะ ที่กัสซันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทค่ะนะคะ เอาหนิงตามพี่ไปเลย นอกจากหางนกยูงสวยนะคะ วันนี้นะคะ อันนี้หลุมสี่กรีนนะคะ หนูมาเลย กรีนเขียวชอุ่มเลยค่ะ ขับเฮานะคะ แฟร์เวย์น้ำในทะเลสาบ หนูตามมาเลยค่ะ นี่หนูถ่ายที่กรีน กรีนหญ้าเขียวชอุ่มเลยนะคะ ถึงแม้ว่าแดดจะร้อนไม่มีหมอกควันนะคะมาตีกอล์ฟกันเยอะๆนะคะพันพันสองเองค่ะ ถูกมากเพื่อเลี้ยงเด็กนะคะ นี่กรีนติ๋งหนีตามพี่มาสิ นะคะกรีนเกินแฟร์เวย์สวยงามค่ะ หญ้าเขียวกรีนวิ่งเลยค่ะ วันนี้กรีนเก้ากับสิบนะคะบ๊ายบายอย่าลืมอุดหนุนนะคะ ไม่มีหมอกควันลมเย็นนะคะ อากาศสวยกรีนสวย ทะเลสาบสวย โอเคนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จากฟ้ากัสซาเลดี้แชมเปี้ยนชิพสวัสดีค่ะ เอาหนู